ใหญ่ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง <laughs> เก็บเอา นี่ ถ้ากินเบิด ปุ๊บหลุดมือลงไปแล้ว คือสิเบิดใหญ่แล้วล่ะเนาะนี่เนาะ คงจะหมดใหญ่แล้วนี่ คือส่งฝนสิย้อยๆ ได้แกงน้อยนึงอยู่ดอกพี่น้อง น้องทากเจาะเพิ่นปล่อยเพิ่นไว้ซะ ได้แกงน้อยอยู่ ไปหาแนวใหม่บัดนี้ เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องจ้ะนี่ นี่ กินได้ มันมีชื่อภาษาเยอรมันอยู่แต่ว่าข้อยจำบ่ได้พี่น้องมันยาวชื่อเพิ่นนี่ นี่กินได้จ้ะ นี่ รสชาติของเพิ่นนะตามที่ข้อยเคยเก็บไปกินอยู่เนาะ ออกขมนิดๆพี่น้องนี่ขมนิดๆสำหรับปากยายเม่เนาะพี่น้องนี่ กินได้เด้อจ้ะนี่ นี่บ่เบียพี่น้อง เห็ดตัวนี้บ่เบียจ้ะ กินได้ลักษณะของเพิ่น นี่แค่ดอกนึงพี่น้อง นี่ ลักษณะของเพิ่น ของแก๊กๆนก ย่างต่อพี่น้องได้เห็ดสองดอกกัน บุต่อ แดดกำลังสิออก ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ตัวนี้ พอหลายดอกอยู่เด้พี่น้องหั่นนะแต่ว่าหั่นอัน มีแต่ทากกัดแหม หลายดอกอยู่ ทากอันนวลเบิด <laughs> เห็ดหน้าแหล่ หาเลาะมึงเห็ดหน้าแหล่พี่น้องมึงเด้อ สิได้บ่มื้อนี้ แม่นบ่หั่น แม่นอยู่ แหล่คือกัน เห็นนำบ่พุ่นพี่น้องหมู่หนึ่ง เหลียคุณท่ากัด อันบ่เก็บจังซี่ก็บ่ได้เก็บติพี่น้อง มีแต่ท่ากินนี่ ถ้าบ่เอาก็บ่ได้กิน ได้สี่ดอก แต่ฮอยเพิ่นกัดก่อนแล้วมันกินทีหลังเพิ่น หวกมาทางนี้ เห็นน่ะดอกหนึ่งนี่ แค่ในดอกนี้ยังบ่มีฮอยกัด ดอกนี้ไคอยู่ บ่มีแนวกัด <laughs> พี่น้องมาลุ้นนำกัน มันแม่นเห็ดบ่นี่ ตุปุขึ้นมาจังซี่ เป็นนูนๆ จังซี่ โอ้ แม่นอยู่เนาะ เห็ด <laughs> หน้าแหล่ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหน้าแหล่ อันนี้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ยังกัดดอกนี่ โอ้ย ปล่อยเพิ่นไปซะ ได้ดอกเดียว เหลียวเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเด้พี่น้อง เป็นแหล่โพดแหล่โพ แหล่อีหลีอีหลอ ฝนผิวๆ ลงมามื้อคืน ผิวน้อยๆ พี่น้อง พอดินซุ่มๆ เลย ก็เลยออกมาเลาะเบิ่งเนี่ย ดอกหนึ่งนะ โอ้ย เพิ่นแหนคักแหนแน่เนาะ โอ้ โอ้ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ แหนคักโพด แม่นบ่เลย โอ้ย แม่นอยู่ ลุ้นเบิ่งอีกพี่น้องนี่ <laughs> เป็นโนนๆ เลยสิ นั่น นั่น เห็ดเด้อล่ะ เป็นโนนๆ เพิ่นนี่คือน่ะแม่นโลด <laughs> เป็นเห็ด เบิ่งดอกนั่นอยู่ในป่าพุ่น โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง เอาไว้เพิ่นกินซะ มาเริ่มมาเทิม ไว้เพิ่นกินซะ บ่เอาดอก พุ้นดอกหนึ่ง สองดอก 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 หน้าแรก ฝนตกเพิ่นซุ่มเพิ่นละออกอยู่มื้อนี้ พอได้แกงอยู่เด้พี่น้อง เก็บไปเก็บมาก็ได้ ดอกนี้ ดอกน้อยๆ <laughs> เพิ่นคอมเมนต์มาว่าพี่น้อง เพิ่นถามว่า บ้านเจ้าบ่มีบ่เห็ดมันปูยายเมว่าซั่น บ้านข่อยบ่ค่อยมีเห็ดมันปูเด้พี่น้อง บ้านเห็ดมันปูบ่มี เพิ่นสิออกแต่เห็ดหน้านอกหน้าแหล่ หรือเห็ดเผิ้งหวานจั่งซี้ก็ยังน้อยๆ บ่ค่อยออกหลายพี่น้อง แต่หากพอได้กินอยู่เห็ดเผิ้งหวานก็เลย แต่เห็ดมันปูนี่สิน้อยนักน้อยหนาสิพ้อ พี่น้องบ่ค่อยมีจ้ะ เห็ดมันปูแถวบ้านยายเมนี่มีแต่เห็ดหน้าแหล่สิล่ะพี่น้อง แถวโซนยายเมอยู่บ่ค่อยมีจ้ะ มีแต่เห็ดหน้านอกหน้าแหล่ เห็ดเผิ้งแม่มดไปจั่งซั่นล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ย แล้วเบิ่งเนี่ย มันเพิ่นกัดอยู่พุ้น พุ้นนะ ปล่อยไว้ซะ พุ้นนะ มีแต่ฮอยกัดพี่น้อง ปล่อยเพิ่นไว้ เบิ่งดูพุ้นนะ เพิ่นกัด อุ้ย มีแต่ฮอยเพิ่นกัด พุ้นนะ ดอกน้อยๆ นึง มีแต่เห็ดหน้าแหล่ป่านี่พี่น้อง บ่มีเห็ดแนวอื่น <laughs> หน้าแหล่อย่างเดียว ดอกนั่นด้วยนั่น เป็นจั่งใดนี่ อุ้ย ปล่อย เนี่ย ดอกจั่งซี้พ้อหลายๆ พี่น้องนี่ ว่าบ่เก็บเพิ่นกัดคักโพดเนาะ ปล่อยไว้เพิ่นกิน หลายอีหลีเด้นี่ พ้อหลายอยู่ มีแต่ฮอยทากกิน นี่ดอกหนึ่ง ได้บ่ โอ้ย มีแต่ทากกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หลายอยู่เด้ พ้อหลายอยู่นี่ มีแต่ทากกิน หลายโพด ทากกินคักกินแน่ เฮ้ย ละเบิ่งพี่น้อง พุ้นนะ ทากเจาะ <laughs> มันก็แม่น เห็นบ่ เนี่ย ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง มีแต่ทากเจาะ เบิ่งดู พุ้นนะ มีแต่ทากยังว่าพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งดู แต่เสียดาย โอ้ย ปล่อยไว้เพิ่นกินซะ มันเห็ดอีหยังขาวๆ นี่ นั่นเห็นบ่ มีแต่ทากเจาะพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ย สิละนี่ นี่ มีแต่ทากเจาะพุ่น นี่ มาเก็บเห็ดอันเลียทากกินพี่น้อง จังเห็ด เห็ดหน้าแหล่ หน้าแหล่ แม่นบ่นี่อันหนึ่ง ปาดแม่นเห็ดอีหยังเนาะดอกไงคักแท้นี่ ปุ๊บ เห็ดเผิ่งขมพี่น้อง ปาด ดอกมาเริ่มมาเทิมกินได้เด้อพี่น้องนี่เห็ดเผิ่งขมจ้ะ ขมขมต้องต้มน้ำถิ่มซะก่อนนึงเอาไปเฮ็ดกินพี่น้องนี่ ก้อยแซ่บคักนี่จ้ะ เห็ดเผิ่งขม ดอกนี้ โอ้ยเนาะอีแม่ข่อยเอ้ย ไปซะ ทากกิน นะมีแต่ทากกินเลยพี่น้องจ้ะพุ่นนะพุ่นนะ บ่เป็นตะเอาเนาะ มีแต่ห้อยทากแต่ละดอกนี่ก็เลย มาเบิ่งเห็ดนางรมที่ว่า ปล่อยไว้พุ่นละพี่น้องมากันเลยมาเบิ่งเห็ดนาแหลกเก็บเห็ดนาแหลกพอได้แกง ฝนสิลิ้นนี่กลับบ้านแล้วจ้ะ พอได้แกงอยู่ดอกเห็ดน่ะดอกนาแหลกก็เลย เก็บเห็ดนางรมมาพี่น้องจ้าแล้วก็เลยมาลวกไว้ได้ซ้ำนี่แหละนี่ อันลานไส้บ้านหน้าสั่น ฝรั่งเล่าว <laughs> เฮ็ดสุกินแน่ว่าสั่น เฮ็ดอันแซ่บๆสุกินแน่เฮ็ดอีหยังก็ได้พุ่นนะเขาก็เลยสิต้มนี่พี่น้อง เป็นต้มยำไก่นะพี่น้องนะ หัวฟดแล้วข่าตะไคร้ใบกูดใส่เบิดแล้วนี่นี่ ข่าตะไคร้ใบกูดลงไปแล้ว ไก่ลงใส่เลย เพิ่นมากินอาหาร อันไทยอันร้านไส้นะพี่น้อง ลูกพี่สาวของมันคุณสาเนาะ มักกินเผ็ดพร้อมบัดที่นี่ กินเผ็ดมักกินเผ็ดพร้อมโอ้ยเกิดพิษซาดหั่นดอก อาหารไทยมักมากินอาหารอยู่บ้านเนี่ยถามหาพริกผงโลดเด้ พริกผงมาแม่นมาแน่หน้าโลด เกลือใส่แล้วนี่สิใส่อัน รสดี ใส่รสดี รสดีรสไก่พี่น้อง เพิ่นมักกินอาหารไทยเฮา มานำใดนี่ บอกโลดเฮ็ดให้กินแหน่เพิ่นว่า ถามโลดไปเก็บมานะข้อยก็เลยสินี่นะ ต้มยำสู่เพิ่นกิน ต้มยำไก่ใส่เห็ดนางรม ใส่มะขามไปจักหน่อยพี่น้องเพราะเขาสิใส่มะนาวเนาะ ใส่มะขามนี่เพิ่นสินัวเด้นัวกว่าใส่บักนาวอีก ต้มยำให้เพิ่นกิน รัวๆแล้ว ใส่เกลืออีกก่อน คันหลานบ่บอกบ่เฮ็ดเดะมื้อนี้นะ มันโทรมา สิไปกินข้าวนำมื้อแลงเพิ่นว่า มื้อแลงหรือตอนบ่ายดอกเว้าดิคักๆเลิกงานแล้วสิเลยไปเพิ่นว่าก็สิแลงหมดแล้วมึงส่ง ต้มไปท่าเพิ่นกันพี่น้อง ลางเที่ยก็เพิ่นนั่นล่ะพาไปเก็บมันเห็ดนะพี่น้องจ้า แกบ่มีครอบครัวเนาะ <coughs> แกพาไปเก็บเห็ดตั้งเที่ยนะ ตั้งเที่ยก็ ยายเมไปผู้เดียว ตั้งเที่ยเพิ่นก็ขับรถพาไป ตามภาษาวัยรุ่นแล้วเนาะ คนขี้อายพี่น้องจ้าหาเมียให้หาเมียคนไทยให้ก็ยังบ่ถูกใจอยู่จักสิว่าจั่งใด ไก่เปื่อยแล้วจักหน่อยก็สิถิ่มอันนี้ใส่ รอไก่เปื่อยก่อน อันนี้แม่น มะเขือเทศ กับหัวหอม หอมหัวใหญ่ ก็สิแล้วก็สิบีบมะนาวใส่พี่น้องจ้ะ ก็สิเอานี่ลงมาทีนี้ เห็ดนางรมที่เก็บมาแล้วพี่น้องสดๆที่ปล่อยไว้หั่นล่ะก็เลยไปเก็บอีกได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็น เว้าเรื่องหลานไทยกันมากมักพี่น้องอาหารไทยเพิ่นนี่คือมักแท้ เพิ่นเคยไปเที่ยวประเทศไทยเที่ยหนึ่งเนาะ กับครอบครัวกับพ่อแม่เพิ่นนั่นแหละ แต่น้อยๆกินว่าซั่นว่าซั่นแม่เพิ่นว่ากินอาหารไทยไปประมาณอายุเพิ่นประมาณ2ขวบหรือ3ขวบนั่นแหละ กินว่าซั่นว่าซั่นใส่พริกพร้อมเพิ่นว่าขนาดเด็กน้อย2-3ขวบที่จริงฝรั่งเขาสิบ่กินพริกเดะอันนี้เพิ่นกินแหม แม่เพิ่นเว้าสู่ฟัง โอ้สร้างเป็นซั่นดอกเกิดผิดชาติเนาะยายเมว่าพี่น้อง <laughs> เพิ่นเกิดผิดชาติซั่นดอก สดรั่วๆแล้ว ใส่พริกลงไปบัดนี้หอม แกงสูตรของยายเมพี่น้องจ้า บีบมะนาวลงไปสักหน่อยก่อน ถิ่มไปลงไปเลย มันสิได้หอม นี่ ต้มยำไก่ใส่เห็ดนางรม เด้อพี่น้องมากินนำกัน ต้มไว้ถ่าฝรั่งลาว หลานชายพ่อใหญ่ โดนๆ เพิ่นสิมากินนำพี่น้องจ้า เพิ่นคิดอยากอาหารไทย เพิ่นสิโทรมาทันทีเลยแหละ โทรมาถามโลด แล้วล่ะพี่น้อง ใส่นี่ก่อน ผงนัวลงไป น้ำปลาลงไปจักหน่อย ผงนัว น้ำปลาสักหน่อยก่อน มันว่าแล้วบัดทีนี้ ต้มยำสูตรยายเมย์ง่ายๆ พี่น้องจ้า บ่ได้พิถีพิถันหยังดอก มีหยังก็ใส่ลงไป มาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า แต่ยายเมย์บ่กินดอก เฮ็ดถ่าหลานชาย เพิ่นสิมากินข้าวแลงนำว่าซั่น เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง พอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆ เด้อจ้ะ <laughs> แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ต้มยำใส่เห็ดนางรม เรียบร้อย